สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ เช้านี้ก็ตอนตี 5 26 นาทีแล้วครับ ตื่นสายไปหน่อยเนาะวันนี้ ปกติมาที่ตี 5 เนาะ มีภารกิจ กู้กับดักหนูครับ กู้บ่วง บ่วงซิ่งดีดครับ เมื่อวานดักกับ วันนี้ดักบ่วง <laughs> เปลี่ยนเป็นดักบ่วงเนาะ เมื่อคืนก็ติดไปห้าตัวเนาะ หลังจากที่เราดักแล้วก็ไปยามเมื่อตอนกลางคืนเนาะ ได้มาห้าตัว ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จ ก็ได้ตัวหนูอยู่เนาะ ก็หมานอยู่ครับ แต่รอบเช้านี้ ว่าจะหมานเหมือนเมื่อคืนไหม ไปตามเลยครับ เอ้ย ตาตรงนี้ด้วยกันเนาะ บง คือบ่ หลังแรกอยู่ตรงนี้ เนี่ย คันนานี้ประมาณ 10 หลัง 10 หลัง 11 หลัง เมื่อวานใส่บ่วงตะเกียบไว้ด้วย เสริม เมื่อวานติดตรงนี้ แต่วันนี้ไม่มีอะไรติดเลย ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีอะไรชนเลย ได้ยินเสียง โอ้ นี่บ่วงตะเกียบเรา ไม่น่าได้ยินเสียงบ่วงตะเกียบเรานี่ ตรงนู้นก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนะ บ่วงตะเกียบ บ่วงซิ่งดีดไม่ติด นี่ ตัวเล็กให้มันครับ FC ทุกคนนี่ นี่ นี่ไง บ่วงตะเกียบเรา เดี๋ยวจัดการก่อนนะ จับหางครับ ฮึบ เพื่อนมา นู่น เพื่อนมันจะมาช่วย ไหน อยู่ตรงไหน อันนี้ผ่านบ่วง นู่น ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้ นั่น หางกุด <laughs> กัดกัน ตัวแรกแหกหมานครับ FC ทุกคน ไหน มีแต่หนูนาเนี่ย หนูท้องขาวนี่แหละเนาะ นู่น อยู่ช่วงนู้น ช่วงร่องน้ำอยู่นู่น เดี๋ยวค่อยมานี่ครับ เดี๋ยวค่อยมากู้เนาะ ให้ยามไปก่อน คัดเอาเฉพาะตัวหนูก่อนเนาะ นี่ นี่ นี่อยู่ตรงนี้ หนูตะเกียบ ดักไว้ติดๆ กันเลยนี่ นี่ เดี๋ยวจัดการก่อนเนาะ จัดการแล้วครับ ตัวที่สอง ไป หลังต่อไป ไม่มีอะไรมาเลยตรงนี้ ไม่มา ไม่มีอะไรมาเลยตรงนี้ เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยว วิธีการเก็บ เสียงกาเหว่าร้อง กาเหว่ากาเหว่า เมื่อคืนก็ติดอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็ติดอยู่ตรงนู้น ใส่บ่วงตะเกียบไว้ตรงนี้ด้วย โอ้ ตะเกียบไม่ได้ใส่ตรงนี้ แต่มันติดอยู่ ติดหนูอยู่ตรงนี้ โอ้โห หาง จับหางไม่ทัน ครับ นี่ เวลาติดมันไม่ตายครับ เพราะว่า ยางมันอันนั้น ยางมันอ่อน ยางมันดี มันหมาน มันหมาน ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่แล้วเนาะ เป็นภาพไม่ค่อยจะดีเนาะ ดูแค่นี้พอ นี่ หำโปงอีกแล้ว ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สอง สาม ตัวที่สามแล้ว ไป ขออนุญาตกู้ครับ กู้บ่วงก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ ตรงนี้มาไม่ถึง โอ้โห มีทางเดินอยู่นะ ตรงนี้ไม่ได้ดัก มันไปดักไว้ตรงนี้ เมื่อวานก็ชนอยู่ แต่วันนี้ไม่อะไรดุกกระดิกเลย มา แค่นี้แหละครับ ทางนี้ก็ยามหมดแล้ว เดี๋ยวไปยามฝั่งนู้นอีกครับ ว่าจะหมานไหม ขออนุญาตกู้บ่วงก่อนครับ ฝั่งนี้กู้เสร็จแล้ว ยังฝั่งนี้อีก ยังฝั่งนี้ประมาณ 10 หลัง ฝั่งเมื่อกี้ได้สามตัว ฝั่งนี้จะได้กี่ตัว มาลุ้นกันดูเนาะ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เสียงรถเสียงลาเริ่มวิ่งเยอะแล้ว ไม่มีอะไรออกเลย ฝั่งนี้หนูมันหมดแล้วบ่ ไม่เห็นมีหนู มันมีควยหนูอยู่นี่ มีหนูวิ่ง มีหนูวิ่งด้วยตรงนี้ เมื่อคืนก็ติดตรงนี้ตัวหนึ่ง มันมีรอยงูอยู่ ไม่ติด ไม่ติดเลย สามหลังเลย ดักไว้สามจุด เนี่ย ไป พยายามไปครับ ไปเรื่อย ฝั่งนี้ไม่เห็นสักตัวเลย เมื่อคืนฝนตกอยู่ครับ ฝนตกโปรยๆ เนาะ เพราะว่าพายุเข้า วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 20 21 แล้วมั้ง เมื่อวาน 20 วันนี้ 21 โอ้ ไม่ได้สักตัวครับฝั่งนี้เนาะ นู่นหลังสุดท้ายเนี่ย ทางวิ่งอยู่ เมื่อคืนติดตรงนี้ หลังนี้ดีดอยู่นี่ ไหน โอ้ ได้อยู่ครับ ฝั่งนี้ได้อยู่เนาะ นี่ ได้อยู่ ยังตัวมันเป็นอยู่ ฝั่งนี้ได้ตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวจัดการครับ การก่อน ได้ไปตัวหนึ่ง ถือว่าสำเร็จอยู่ มีลมแล้ว ลมหนาวแล้ว ลมแบบว่าลม เมื่อคืนฝนตกไง ลมแบบอากาศเย็นๆ ร้อนๆ เย็นๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เหมือนกับ แบบว่าอากาศฝนตกเดือน 3 ไง เดือน 3 เดือน 4 นี่แหละ ฝนลมโวยโวย ฝนตกแบบนี้แต่จักจั่นออกเนาะ นี่ <laughs> มันๆ ครับ ฝั่งนี้ได้ตัวหนึ่ง ไป สุดแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนครับ สรุปผลเลยเนาะ สี่ตัว ฝั่งโน้นได้สาม ฝั่งนี้ได้ตัวหนึ่ง เป็นสี่ โอ้โห เมื่อคืนได้ห้าตัวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนับบ่วงก่อนครับ เก็บนับไปด้วย ผม สวัสดีครับ กู้บ่วงเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน ถือว่าประสบความสำเร็จภารกิจวันนี้เช้านี้ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับ ได้มาสี่ตัวเนาะ สี่ตัว ก็ฝั่งนี้ได้สาม ส่วนฝั่งทางนี้ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ แจ้งแล้ว ได้มาสี่ตัว ตัวไซส์สวยๆ แล้วครับ ไซส์สวยเลย นี่ ถือว่าสำเร็จอยู่เนาะ ภารกิจวันนี้ เมื่อคืนก็ได้ไปห้าตัวเนาะ เมื่อคืนวาน มายามตอนกลางคืน ตอนมาดัก คลิปจะยาวไป ก็เลยต่อจากคลิปที่แล้วก็ได้มาสี่ตัวก็ถือว่าสำเร็จอยู่เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ที่ตามรับชมคลิปดักหนู คลิปเก่าคลิปใหม่ก็มี คลิปเก่าๆ ก็ช่วงนั้นก็หนูเยอะอยู่ ติดแต่หนูพุกเนาะ แต่ช่วงนี้ก็มีแต่หนูท้องขาว หนูนา หนูเล็กๆ ขนาดนี้แหละครับ ไซส์กำลังสวยๆ เท่าแขน <laughs> อยากจะเจอหนูพุกก็ เดี๋ยวรอบหน้าจะหาที่ดักดีๆ เนาะ แต่หมายก็หายากอยู่ครับ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ดักเหมือนกัน ชาวบ้านเขาก็ดักหาอยู่หากินเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องไปไกลที่ไหนเนาะ ตามหัวไร่ปลายนา มีนาก็มีหนู ก็หมานๆ ครับ สวัสดีครับ เมื่อวานได้ห้า วันนี้ได้สี่ เป็นเก้าตัวแล้ว ถือว่าสำเร็จอยู่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามครับ ครับ <laughs> เช้าแล้ว เสร็จภารกิจของเรา กลับบ้าน เดี๋ยวพักก่อนเนาะ ฝนตกเมื่อคืนก็ ฝนตกโปรยๆ เนาะ พอแต่ลดฝุ่นสักหน่อยเนาะ ฝุ่น PM 2.5 ลดฝุ่นหน่อย ถ้าตกบ่อยๆ ก็พอบรรเทาอยู่เนาะ หมานๆ ครับ